สวัสดีจ้าทุกคน อากาศร้อนออกมาอยู่นอกบ้านค่ะ มาถอนหญ้า รดน้ำก็หญ้าออก ถ้าไม่รดก็แห้งแล้ง ปลูกพริกไว้ ปลูกของไว้ เดี๋ยวถอนหญ้าสักหน่อย มาช่วยกันถอนหญ้านะคะ มา จะถอนหญ้าซะหน่อยเนี่ย แป๊บนึงนะ ต้นพริกเนี่ยปลูกไว้อะดูหญ้าเต็ม <laughs> มีต้นฟักทองเนี่ยจะได้กินเปล่าไม่รู้ หญ้ารกมากเลยค่ะ ให้ดูมะเขือก่อน มะเขือแจ้เต็มต้นเลยนะคะเนี่ย มะเขือแจ้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มะเขือเต็มต้น เยอะหลายลูกเลย มันเป็นต้นใหญ่นะคะเมื่อก่อนเนาะ มะเขือเป็นต้นใหญ่ทีนี้ ตัดทิ้งอะค่ะ ตัดทิ้งมันรากมันไม่ตายเนาะ มันก็ออกมาใหม่มะเขือ เก็บต้น เก็บแล้วก็กิน ต้มกับน้ำพริกก็ได้ลูกอ่อนๆเนาะ ลูกเล็กๆอะต้มกับน้ำพริกอร่อยค่ะ นี่ถอนหญ้ากันค่ะ มาช่วยกันถอนหญ้า <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย หญ้ามันขึ้นเนาะ เอาพริกมาปลูกหญ้ามันขึ้น โอ้ย ใช้พลังงานหน่อยค่ะ ใช้พลังงานหน่อย กินอิ่ม กินอิ่มเกินใช้พลังงานหน่อยนะจ๊ะ เป็นไงทุกคนเป็นไงบ้าง ทุกคนสบายดีไหมอ่ะ โอ๊ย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  ถ่ายเรื่องดีกว่าเนาะ ทุกคนสบายดีกันไหม เป็นไงบ้าง ในสุดก็ปวดตา พี่ปวดตา พี่จ้องคอมนั้นไป พี่ดูคลิปเยอะเกินแล้วก็ เนาะ ปวดตาจ้ะ มาอยู่กับหญ้าเขียวๆเผื่อจะได้พักสายตาบ้างเนาะ เผื่อจะได้พักสายตากับเพื่อนๆบ้าง ข้อความนี่ก็มาจังเลย ข้อความอะไรก็ไม่รู้มาจังเลย ถอนหญ้าจ้ะ ถอนหญ้า อันนี้ก็เอาออกนะ ต้นฝรั่งนะคะเนี่ย ถอนหญ้า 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 โอ้ ตรงนี้ อ๋อ ต้นขมิ้นมันออกตรงนี้ อ๋อ อันนี้มาบังต้นขมิ้นนั่นเอง ต้นขมิ้นออกแล้วข้างในขมิ้นขาว ต้นขมิ้นขาวก็เริ่มออกแล้วใช่ไหม เอาตอนที่มันยังไม่เยอะเนี่ยหญ้าเนาะ ถ้ามันเยอะเนี่ยออกยากเนาะ พริกกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ด้วยเนาะ สวยไหมต้นพริก พริกขี้หนูนะคะเนี่ย พริกขี้หนู พริกขี้หนู เอาเท่าที่เอาได้ก่อนค่ะ ต้นกระถินออกเยอะมากต้นมันปลิวมาให้ต้นใหญ่ๆหน้าบ้านนะคะ ปลิวมาออกมาเต็มเลย ว่าจะไปเก็บเมล็ดมันก็ ยังไม่ว่างไปเก็บ เอาที่มันยังไม่ใหญ่พอนะคะ อันนี้2ต้นนะคะเนี่ย วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ถอนเกลี้ยงหมดเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก็ออกมาอีกเนาะ ถอนนิดถอนหน่อยค่ะแต่มันโล่งหูโล่งตา เด็ดยอดมันค่ะมีกิ่งมีก้างละต้นเนี้ย อันนี้ก็มีกิ่งค่ะนะ นี่พริกเปล่าเนี่ยพริกโอ้ย อันนี้ก็ต้นพริก ปลูกไว้5ต้นแถวนี้ค่ะ ลองปลูกดู ว่ามันจะได้กินไหม นี่ค่ะมีกิ่งออกมาแล้วเนี่ยต้นนี้มีกิ่งเนาะ แต่ต้นเล็กอยู่เราเด็ดยอดมันนะคะถ้าเอามาปลูกแล้วก็เด็ดยอดมันทิ้ง เผื่อมันจะมีกิ่งมีก้านให้เนาะ ถ้าเรารอมันช้านะคะเนี่ย มันช้า อันนี้ก็ โอ้มีกิ่งหลายกิ่งนะคะเนี่ย อันนี้หญ้าหรือว่ากิ่งพริกกันเนี่ยโอ้นี่กิ่งพริกเหมือนกัน โอ้ มีอันนี้ตรงนี้ด้วยอ่ะ ถอนทิ้งเหรอ มันออกเยอะมากเลยเนี่ย อันขมิ้นขาวออกเยอะมากเลยกำลังออกมันได้น้ำเนาะ บ้านนี้ใช้น้ำเยอะค่าน้ำเปลืองมากเลยค่ะบ้านนี้ นี่อีกต้นนึงนะคะเนี่ย ปลูกแถวนี้ไว้ 4-5 ต้น โอ้ นี่ค่ะ มะเขือเทศเอามาหว่านไว้ เอาเม็ดที่มันไม่ค่อยดีมาหว่านมาทิ้งไว้ออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จะไปหาที่ผูกมันเนาะ เอามาหว่านไว้ไปเรื่อยไปเทิดมันก็ออกเหมือนกันนะคะ ต้นมะเขือเทศลองดูปลูกมะเขือเทศไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ก็แมงลักอีกอย่างนะคะผักอีตูนะ ปลูกยากมากเลยอ่ะ เอปลูก ไม่ขึ้นเลยนะ เอปลูกอ่ะ แต่โหระพาเนี่ยปลูกได้อยู่นะคะ แต่แมงลักทำไมปลูกยากมากก็ไม่รู้ เอก็พยายามปลูกนะ ทำแบบเดียวกันเลยนะ แต่มันไม่ค่อยออก เราถอนหญ้าแล้วมาโปนดินให้มันเนาะ โปนดินให้มันจะได้ ออกเยอะๆโอ้มะเขือเทศออกเยอะเลย เอไม่เห็นเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มาถอนหญ้าไม่เห็นมะเขือเทศออกเลยค่ะเนี่ย มะเขือเทศออกเยอะเลย ตรงนู้นตรงหน้าก็มี ที่มันแคบอะค่ะเนาะ ที่ในเมืองที่แพงเนาะ นี่ค่ะนี่ก็ออกกิ่งออกก้านเยอะเลย เด็ดยอดมันออกนะคะเนี่ยเอาเด็ดยอดแล้วมันมีกิ่งมีก้าน โอเค ถอนเท่าที่ถอนได้ค่ะ ถอนเท่าที่ถอนได้ ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรคะเนี่ย มาทิปถอนหญ้า <laughs> มาทำคลิปถอนหญ้าอย่าเบื่อกันนะคะเพื่อนๆทำเท่าที่ทำได้นะคะ อากาศมันร้อนนะคะหนีก็อากาศร้อน ก็เลยปวดตาด้วยค่ะอยู่แต่จอเนาะเปิดคอมไว้ข้างบน 4-5 ช่อง เอาโทรศัพท์ลงมาข้างล่างค่ะ มันร้อนอากาศมันร้อนมาก โอ้ต้นมะเขือเทศทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย เยอะมากเลย ถ้ามันออกหมดนี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ย ว่าจะไปซื้อดินมาอีกยังไม่ได้ไปซื้อดินเลยค่ะ ดินที่ซื้อมาก็เหลือไม่เยอะละ ว่าไงน้องแมวจะมาอยู่กับแม่เหรอ ว่าไงเหรอน้องแมวจ๋า เอา จะออกกล้องอยากออกกล้องเหรอ อยากออกกล้องเหรอเนี่ยกล้องอยู่ข้างหน้านี่ไม่เห็นเหรอ กล้องอยู่ข้างหน้าไม่เห็นเหรอ ตัวนี้มีกระดิ่ง นกหนีทัน ไอตัวลูกสองตัวกระดิ่งหายนกหนีไม่ค่อยทันค่ะ ป้าจะไปซื้อกระดิ่งให้ก็ไม่ได้ไปสักที รดน้ำให้นกมากินน้ำนะคะ มารอจับนกอ่ะเราก็ต้องไล่รอไล่ บางทีเราก็ดูไม่ได้เต็มที่นะเหอะ แม่จะถอนหญ้าตรงนี้นะเนี่ยมาอะไรเนี่ย จะมายุ่งอะไรกับแม่เนี่ย แม่จะมาถอนหญ้านะเนี่ยหนีเร็ว หนีลุก ลุกนะ อยากเป็นพระเอกอยากเป็นนางเอกเหรอ อยากเป็นนางเอกในจอเหรอ อยากเป็นนางเอกในจอแม่เหรอ อยากเป็นนางเอกในจอเหรอหนีเร็วหนีลุก ลุก <laughs> โอ๊ยอะไรเนี่ย อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่หลังจอแม่นะ จะมาเป็นนางเอกอยู่ได้ แม่จะให้ย่าเป็นนางเอกนะคะเนี่ย จะให้ย่าเป็นนางเอก จะให้ย่าเป็นนางเอกอยู่ เนาะ มันนอนขดมันนอนงอ ดูสิคะ ตามค่ะสัตว์ นี่ เห็นไหมคะปากกา น้องบ่าวเอามาให้อ่ะ ประมาณเล็กๆกับต้นเล็กๆอ่ะเอามาปลูกดูสิคะ ผักกาดอ่ะเอามาปลูกอ่ะโอ้ทำไมต้น เนี่ยต้น มะเขือเทศเยอะอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผักบุ้งที่ซื้อมากินนะคะเอามาเหน็บดูก็ออกเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เนาะ นี่ออกกำลังกินได้แล้วค่ะเนี่ยนี่เนาะ ใหญ่เลยดูสิหญ้าก็ออก หญ้าก็ออกนะคะ โอ้มะเขือเทศในนี้ก็มีนะคะโอ้เยอะไปหมดเลยมะเขือเทศ แปลงเล็กๆได้กินสักมื้อนึงนะคะเนี่ย ถ้าเก็บยอดกินก็ได้กินหลายมื้ออยู่ค่ะนะ เอามาปลูกดูนะคะ โอ้ยถอนหญ้ามาให้ดูผักกาดซะละ ผักกาดสวยไหมคะเนี่ย ผักกาดสวยนะ น้องแมวมากวน แต่อันเนี้ยอยากให้ดูนี่ผักบุ้ง ไม่สวยเลย ผักบุ้งหวานแล้วไม่สวยเลยค่ะเนี่ย เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ปุ๋ยก็ใส่แล้วนะคะ กว่าจะใส่ก็ปรุงดินนี่ก็ปรุงแล้วนะคะเนี่ยดินนี่ปรุงแล้วค่ะเนี่ย ดินก็โออยู่นะคะเนี่ย ดินก็ปรุงให้นะคะ แต่ไม่สวยผักบุ้งนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมผักบุ้งไม่สวยนะคะ ลูกชายเอาเนี่ยเอาอิฐมากั้นให้เนาะ ดินนี่ก็ขุดขุดขุดแล้วนะคะเนี่ยดินเนี่ยยังเหนียว ยังพุยอยู่นะคะ ดินก็ดีอยู่นะคะ แต่ผักบุ้งออกไม่สวยเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เราก็อยากกินผักบุ้งเนาะ ที่เราปลูกเองปลอดสารพิษ โอ้ย กระหล่ำเอเนี่ยของเอมันงามมากเลยสิ ยอดไม่มีแมลงเลยนะคะเนี่ย ไม่มีแมลงเลยเอไม่ได้ใส่อะไรนะคะเนี่ย แมลงก็ไม่มาโกน แมลงยังไม่รู้สึกตัวมั้ง โอ้เด็กอันนี้หายเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้หายเหมือนกัน สวยมากเลย ได้กินสักมื้อหนึ่ง ก่อนเนาะ ไม่มีอะไรก็มาคุยกันมาทำงาน <laughs> มาทำงานแล้วคุยกันนะคะ โอ้คุยไปคุยมา11 นาทีแล้วเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวถอนหญ้าต่อนะคะ เดี๋ยวว่ากันใหม่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวถอนหญ้าต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเอนะคะ เอก็พยายามไปเยี่ยมเพื่อนๆไปหาเพื่อนๆพยายามอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้ปวดตา จ้องไลฟ์สดไม่ค่อยได้เนาะ ช่วงนี้ก็พักไลฟ์สดมา2 วัน2 วันแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่ายังไงก็จะไลฟ์สดอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวถอนหญ้าต่อ เอชอบผักกาดของเอมากเลยอะแต่ผักบุ้งนี่ไม่ประทับใจเลยนะ ผักบุ้งไม่ประทับใจเลย บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย